อันที่เราจะปลูก ก็จะเป็น สนหญ้าพัด สวัสดีครับผม วันนี้ก็พามาดู การปลูกแตงโมนะครับ อันนี้จะปลูก ประมาณหนึ่งงานครับปลูกไว้กินเองเนาะ นะครับเดี๋ยวจะลองปลูกกัน มาดูวิธีปลูกนะครับ อันนี้เราก็จะเตรียมดินนะครับไถเตรียมดิน ตากดินให้แห้งนะครับทำให้เรียบในลักษณะนี้เนาะก่อนอื่น นะครับไถแล้วก็ไถพรวนครับ แล้วเราก็จะมาแหวกร่องแบบนี้ฮะ ร่องแบบนี้ ปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็จะหว่านอันนี้หว่านปุ๋ยคอกไปแล้วครับ อ่าหว่านปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีแล้วก็ปูนขาวหรือว่าปูน โดโลไมต์รองพื้นนะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ดินยังมีความชุ่มชื้นอยู่นะครับ เราจะปลูกแบบ อ่า เราจะปลูกแบบ ไม่ให้น้ำนะครับนะครับลองดูก่อนเนาะ ถ้าดินแห้งแล้วค่อยมาวางสายน้ำหยด นะครับ อ่านะครับ แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ประมาณหนึ่งงานครับนะปลูกไว้กินเองเนาะ ซื้อเขาก็แพงนะครับลูกละสี่สิบห้าสิบ ที่สำคัญก็คือ ในเรื่องของสารอันตรายสารเคมีนะครับ อันนี้เราก็จะปลูกกินเองนะครับ เพื่อความปลอดภัย <laughs> หกแถวครับหกแถว พิกัดมุกดาหารครับ <laughs> อยู่มุกดาหารสวนเรา นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าจะเกิดไหม ครับบรรยากาศถ่ายบรรยากาศ อันเขียวๆนั่นก็จะเป็นแปลงหญ้านายครับผม ตรงนี้ก่อนเอ่อตรงนี้แต่ก่อนก็จะเป็นแปลงหญ้านะครับ นะ อันนี้เพงโกล่า <laughs> เพงโกล่าไม่ได้รับน้ำหลายเดือนแล้วนะครับ พอดีตัดสินใจใน ขายวัวออกบางส่วนนะครับก็เลย ลดปริมาณแปลงหญ้าลงนะครับมาปลูกแตงโม อันนี้เราหว่านปุ๋ยคอกเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาหว่านปุ๋ยเคมี แล้วก็ปูนขาวนะครับค่อยไถกบเนาะ เออเออนี่ครับปุ๋ยเคมีของเราครับ <laughs> อันนี้เป็นสูตรที่เรา เหลือตั้งแต่ตอนทำนานะครับ ถ้าใครมีสูตร อันนี้ก็จะเป็นสิบหก แปด แปดนะครับ ถ้าใครมีสูตรเสมอก็ใส่สูตรเสมอสิบห้า สิบห้าได้นะครับ อันนี้พอดีเราขี้เกียจซื้อนะ ก็ใช้ของที่มีอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยใส่เพิ่มเอา นะครับไม่ต้องหว่านเยอะครับนะโรยบางๆก็พอนะครับเดี๋ยวมันเค็ม นะมันโตแล้วค่อยมาใส่เพิ่ม พอ พอให้เขาได้กินตอนเกิดมาใหม่ๆก็พอนะครับ ก็จะใช้เวลาราว สองเดือนนะครับสองเดือน อันนี้อากาศหนาวก็อาจจะเลยหน่อยสัก ห้าวันสิบวันประมาณนี้ อันนี้จะช่วยในเรื่องของการปรับสภาพดินนะครับนะ ปรับค่า พี เอช ความเป็นกรดนะครับลดความเป็นกรด ไปเลยครับฟรีสไตล์ <laughs> สวนเราเอง โอเคครับเดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเอารถไถ นะครับรถไถมาไถกบกัน เรียบร้อยครับอ่าสวยงาม ไปดู นี่นะครับเราก็จะได้ ร่องแบบนี้นะครับ อันนี้เก็บหัวงานเรา นะครับ จากที่ศึกษา ดูนะครับที่สวนใหญ่ๆเขาทำนะเขาจะทำ อ่าอย่างน้อยๆสามเมตรห้าสิบนะครับระยะห่าง แต่ว่าพอดี พอดีของเราปลูกไม่เยอะนะครับพื้นที่น้อย <laughs> พื้นที่น้อย ปลูกกินเองด้วยไม่ได้ซีเรียส ก็เลยขยับเข้ามาเป็นสามเมตรนะครับ พอให้มีพื้นที่ของ ของเครือของเถามันเนาะให้มันเลื้อยได้ พอพอนะครับ ถ้าจะปลูกเชิงพาณิชย์จริงๆก็ สามเมตรห้าสิบขึ้นเนาะระยะห่าง สามเมตรห้าสิบถึงสี่เมตร แต่นี้เราประหยัดพื้นที่ <laughs> อันที่เราจะปลูก ก็จะเป็น สนหญ้าพัดนะครับ ของเจียไตนะครับ อันนี้ก็ขนาด สี่สิบกรัมนะครับ อันนี้หมดอายุ เดือนห้านะครับสองห้าหกเก้านะปลูกได้อยู่ มาดูกันว่า จะเกิดดีไหมนะครับ ระยะที่เราปลูกนะครับก็จะ เอาสักประมาณสี่สิบเซนนะครับ สี่สิบเซน สี่สิบ ห้าสิบเซนโดยประมาณนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราไม่เยอะครับ ก็ เมล็ดเขาก็จะเคลือบ เคลือบสารมาให้ด้วยนะฮะ เคลือบยามาให้ด้วย มาดูกันว่าจะได้ พอไหมหนึ่งซองนะครับ การเขี่ยๆนะฮะอ่าเช็ดหญ้าออก ลงไป ให้ถึงดินที่มันชุ่มๆนะฮะ ใส่ไปสักหลุมละสองเมล็ดนะครับ ตบเบาๆพอ ประมาณห้าสิบเซนครับ ห้าสิบสี่สิบเซน ตรงนี้ซื้อมาสองร้อยแปดสิบบาทครับ ขนาดสี่สิบกรัม ดูว่าจะปลูกได้เยอะไหม ดินแห้งเลยมากครับ เกิดไหมเนาะ ดูกันครับจะเกิดไหม ครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ปลูกเสร็จแล้ว หนึ่งซองใช้ไม่หมดนะครับ ใช้ไปประมาณ สองในสามนะครับ ดินแห้งไวมากครับ <laughs> ทีแรกว่าจะไม่วางสายน้ำหยด น่าจะได้วางสายน้ำหยดเลยแห้งครับ เราดูสัก สี่ห้าวันนะครับห้าวันหกวันถ้าไม่เกิดจะวางน้ำหยดใหม่ นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผม นะครับตอนนี้อากาศเย็นน่าจะเกิดช้าสักหน่อย โอเคครับเดี๋ยวเอามาอัปเดตครับผม